สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เจ็ด สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับทวีปแอฟริกานะครับ เรียกได้ว่าเป็นทวีปที่เราคุ้นเคยกันดีสำหรับประเทศแอฟริกา เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางของหลายๆคนนะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนยังติดภาพทวีปแอฟริกา ดินแดนที่มีแต่ชนเผ่าหรือสัตว์ป่า ไปดูกันเลยกับ เจ็ด สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับทวีปแอฟริกา หนึ่ง ทวีปแอฟริกา เป็นทวีปที่มีพื้นที่ราวๆ สามจุดสี่ ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ รวมไปถึงมีเกาะต่างๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ขึ้นแท่นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปเอเชีย สอง ประชากรในแอฟริกาจากข้อมูลเมื่อปี สองพันสิบแปด มีผู้คนในประเทศราวๆ หนึ่งจุดสาม พันล้าน สามารถคิดได้เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกนะครับ เป็นทวีปที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากทวีปเอเชียนะครับ สาม แอฟริกา เป็นทวีปที่มีประชากรอายุน้อยที่สุดในโลก จากข้อมูลในปี สองพันสิบสอง ได้ระบุว่าค่ามัธยฐานอายุของประชากรแอฟริกาจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ปี ในขณะที่ทั่วโลกมีเฉลี่ย สามจุดสี่ ปีนะครับ อีกทั้งเป็นทวีปที่มีรายได้ต่อหัวประชากรต่ำที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ สี่ หลายคนอาจจะติดภาพทวีปแอฟริกา มีความแห้งแล้ง มีทะเลทราย ซึ่งนั่นบอกเลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ก็มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน กับบริเวณทุ่งหญ้าสารวันนา ห้า ทวีปแอฟริกานะ ใช้ภาษาพูดมากกว่า หนึ่งพัน ภาษาเลยทีเดียว โอ้โห หนึ่งพัน ภาษาเลยเหรอ จะสื่อสารกันเยอะมากเลยนะ เนื่องจากทวีปแอฟริกาประชากรหลากหลายเผ่า หลายคนยกย่องว่าเป็นสวรรค์ของนักภาษาศาสตร์เลยนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาแอฟริกาเป็นหลักอย่างคนทั่วไปเข้าใจนะครับ แต่ยังมีภาษาทางการของยุโรป เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน หรือภาษาฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับ หก สำหรับการค้นพบทวีปแอฟริกา ได้มียุโรปชาติแรกที่เข้ามาสำรวจก็คือประเทศโปรตุเกส หลังจากนั้นก็มีการเดินทางเข้ามาสำรวจอย่างต่อเนื่องจากนักสำรวจของประเทศอังกฤษและประเทศฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับ เจ็ด หลายคนอาจจะติดภาพทวีปแอฟริกา เป็นทวีปที่มีความขาดแคลนทางด้านอาหารและน้ำ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เกิดขึ้นในบางประเทศ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ และนี่ก็คือเจ็ดเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับแอฟริกา ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวอีกทวีปหนึ่งนะครับ มีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม มีสัตว์ป่า มีวัฒนธรรมที่แตกต่าง ถ้าใครชอบก็สามารถไปได้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ